สวัสดีนะอาตี๋
กูดูจากทรงละวันที่คนไข้ปวดหัวแน่ๆไอ้เหี้ย
อ่ามันไม่ช่วยอะกดช่วยเหลือผู้เล่นแล้ว ช่วยไม่ได้อะมันเป็นอะไรอะ
ซุปเปอร์ฮีโร่แปลงร่างนี่ใส่หมัดไฟด้วยฮีโร่ผู้ประดุงความยุติธรรม หนักละกู
ลูกอย่าบอกนะว่า
ลูกลูกลูก
ลูกลูกไหน
ลูกชีวิตจริงนี่ลูกชีวิตจริง
ลูก
ลูก โอ ซี
ลูกปอนลูกปอน
ลูกปอนลูกปอน หมอเลขอะไรบอกเข้าไป
เลขแปดสี่สี่นะ
เท่าไหร่เท่าไหร่บอกเขาด้วย
แปดสี่สี่แปดร้อยเออ
สวัสดีครับ นี่ชื่ออะไรครับ สลา
ตีสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ส สลาชื่ออะไรครับ
หมอที่สกายครับ
อ๋อคุณหมอสกายเออเจอเอ๊ะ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 อันนี้หมอลำซิ่งหรือเปล่า
ไม่ใช่หมอลำมานี่หมอเซิร์ฟ
สอนไอ้หน่องเป็นหมอเลยดิ
ฮะสอนใครนะ
ไอ้หน่องสกาย
สอนสกายเป็นหมอน้องสกาย
มีสัตวแพทย์ป่ะที่เนี่ยมีสัตวแพทย์ป่ะ
ความลับเลยนะชิบหายแล้วน้องสกายเป็นหมอไอ้เหี้ย เอาวะน้องเขาต้องเป็นให้หมด เดี๋ยวเดี๋ยววันเนี้ยเป็นหมอพรุ่งเนี้ยเป็นตำรวจ
เดี๋ยวสกายเล่นแล้วนะฝากไปเป็นหมอหน่อย
ได้ได้ครับได้
ฝึกงานหน่อยมากายมา
สวัสดีนะ
สวัสดีนะ
อาตี๋
ว่าไง
เฮลิคอปเตอร์มาไล่เข็มขัดได้ไหม
ไม่ได้
โอเค หมอเล่นยังไงอ่ะ
เดี๋ยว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 พี่พาเดี๋ยวพี่พาหนูไปเป็นหมอเดี๋ยวรอแป๊บนึง
อาตี๋ไม่สบายไม่ใช่หรอ
ฮะ
อาตี๋ต้องพักหรอ
ใช่พี่ไม่สบายแต่พี่สอนหนูได้ไม่เป็นไรน้องน้องสกายเลขอะไรครับ
เลขแปดสี่สี่
แปดสี่สี่ ทักลี่ครับเอ่อขอขอขอยศหมอให้น้องสกายหน่อยดิจะให้ลองเป็นหมอให้น้องก็ลองเป็นหมอดู
เอายศอะไรอ่ะเอายศที่เท่าไหร่อ่ะ
อาสายศต่ำสุดอะ
แล้วน้องต้องจ่ายตังค์ไหมเนี่ยถ้าจะเป็นหมอ
ไม่ต้องจ่ายว่าหนูเป็นแค่ชั่วโมงเดียว
โอเค บันทึกชุดเรียบร้อยแล้ว
โอเคเดินออกมา น้องสตาร์ทเจอยังดีเข้าหนึ่งอ่ะ
พี่กำลังหาดีข้ออยู่
กูดูจากทรงละวันที่คนไข้ปวดหัวแน่ๆไอ้เหี้ย อย่างซนนะกูดูจากทรงละ
อาหารเบิกในตู้เซฟนะอาตี๋
ได้ครับนี่หวัดดีหวัดดีพี่เขาหน่อยสิหนูน้องน้องน้องสตาร์ท
สวัสดีนะ
ครับสวัสดีครับเราชื่ออะไรเนี่ยสองคนน่ะ
นี่ดูฟังเสียงเป็นไงหมอผู้เชี่ยวชาญทางด้านการรักษาคนปะฮะเสียงดูมีความเชี่ยวชาญปะหมอบัส
ครับ <laughs> ชัดเจนเลยเมื่อกี้
ตอบได้ครับว่าครับ ตอบได้ก็เรียกว่าครับ พอนึกถึงเด็กอะว่านึกถึงคนที่เป็นพี่เลี้ยงได้ดีที่สุดก็คือแมวยูนะเว้ยเป็นพี่เลี้ยงได้โคตรดีว่าอยากให้แมวยูแบบมาช่วยเลี้ยงสองคนนี้หน่อยอะปวดหัว อธิบายเป็นคำพูดให้น้องเขาเข้าใจยากไงว่าแบบติดลิ้นติดขัดขัดอะไรเงี้ยแต่ไม่เป็นไร ไปเดี๋ยวเราจะไปซ้อมช่วยเหลือคนก่อนโอเคปะ อย่าขึ้นไปข้างบนน้องลงมาเร็วลงมาเร็ว เออ นี่ไงปีนเก่งซะด้วย
อ่าน่าจะขึ้นรถแต่มันปีนอ่ะ
ขึ้นมา บทฝึกหัดแรกของการเป็นหมอคือช่วยเหลือผู้คน บทเรียนแรกนะครับเวลาเวลาน้องน้องสองคนต้องฟังพี่ดีๆนะจะช่วยคนใช่ไหมเราเห็นคนสลบอยู่แล้วพอเราเห็นคนสลบอยู่เสร็จปุ๊บให้เรากดเอฟ
โอเค เอฟหก
หก แล้วกดเมนู อี เอ็ม เอส แล้วกดอันแรกช่วยเหลือผู้เล่น ตรงตรงที่คนตายตรงนั้นนะเราวิ่งไปถึงตรงนั้นแล้วกด เอฟ หก และ Enter สองทีเลยทีนี้มันจะขึ้น space bar ให้กดพยายามดู space พอมันขึ้น space bar ปุ๊บเราก็กดหนึ่งทีพอมันขึ้นอีกหนึ่งทีเราก็กดอีกหนึ่งทีมันจะกดสามครั้ง space bar พอกดแล้วมันจะหายอย่ากดรัวนะต้องรอให้มันขึ้นบนหน้าจอว่า
โอเค
space bar ถึงจะกดโอเคไหม
โอเค
อ่ะเดี๋ยวพี่จะลองตายนะ
กระโดดใช่ไหม spacebar
ใช่พี่จะลองตายนะหนูลองช่วยพี่นะอ่ะ
โอเค น้องขอชุบก่อนได้ไหม
ได้
อ่ามันไม่ช่วยอะกดช่วยเหลือผู้เล่นแล้ว ช่วยไม่ได้อะมันเป็นอะไรอะ
หนูหนูต้องยืนตรงพี่ยืนตรงศพพี่
น้องก็ยืนในขอบพี่อะ
ยืนตรงศพพี่ใกล้ๆแล้วกด เอฟ หก และ Enter สองที
เหยียบศพไปเลยได้ไหม
ใช่เหยียบเลย
โอเค
เอาใหม่ เหยียบจัง สุดยอดเราสตาร์ทกันได้แล้ว ครับ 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 ตื่นไหมครับ เออเก่งมาก เก่งมากแล้วพอเสร็จปุ๊บเสร็จตรงนี้เสร็จปุ๊บเราก็บอกเขาว่า เลขกระเป๋าเราอย่างน้องน้องสตาร์ทเลขกระเป๋า
แปดร้อยครับ
เก้าสองเก้า แปดร้อยครับ โอเคนะเดี๋ยวพูดอย่างนี้นะเก้าสองเก้าเลขเก้าสองเก้า แปดร้อยครับถ้าเขาไม่มีโทรศัพท์เดี๋ยวพี่ยัดบิลให้เอง อ่าเดี๋ยวน้องมาถึงน้องสกายมาเร็วๆเลิกเต้น สุดยอดเก่งทั้งคู่มาจบหลักสูตรในการช่วยเหลือคนละเราจะไปช่วยเหลือจริงๆกันละโอเคไหม
ไปด้วยแล้ว
พร้อมนะพร้อมจะช่วยเหลือคนจริงๆแล้วนะ
พร้อมแล้ว
ได้เวลาของฮีโร่ผู้ประดุงความยุติธรรมสามคน
มาน้องอีโย
แปลงร่าง
ไปยังเย้
ซุปเปอร์ฮีโร่แปลงร่างเลยใส่หมัดไฟด้วยฮีโร่ผู้ประดุงความยุติธรรม หนักละกู กูหนักละ
ใครรู้หรือเปล่า
ใช่อะใครนุพี่คือใครนุปะ
อ่ะ
เดี๋ยวพี่จะสั่งการหนูต้องเป็นคนชุบ
แถวนี้ไม่มีคนตายใช่ไหม
ใครนุค่าย
ป้ามีเสียงเด็ก เสียงเด็ก
นี่ไงน้องน้องน้องสตาร์ทสกายหวัดดีหวัดดีพี่สาวสิ
สวัสดีนะ
นี่
สวัสดีค่ะลูกอย่าบอกนะว่า
ลูกลูกลูก
ลูกลูกไหน
ลูกชีวิตจริง นี่ลูกชีวิตจริง
ลูก
ลูก โอ ซี
ลูกปอน ลูกปอน
ลูกปอนลูกปอน
ลูกของปอนเนาะ
ลูกโอเอง
ไม่เอาดีๆใช่เหรอ
ลูกฝาแฝดถามดิ
กี่ขวบ
น้องสตาร์น้องสกายนี่เป็นลูกเป็นลูกพี่ใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ลูกแท้ ไม่ใช่ลูกแท้
ฮะ
อันนี้ลูกลูกพี่ตูนลูกพี่ตูน น้องรักปะเดี๋ยวช่วยเพื่อน
สวัสดีค่ะน้องสวัสดีค่ะ
พอใจพอใจพอใจหนูต้องเลี้ยงสองคนนี้นะต้องคอยช่วยเหลือ
ได้ค่ะขอเบอร์หน่อยได้ไหม
ได้นะแต่นะดูเบอร์ไงอ่ะไอ้ดีดูเบอร์ยังไง
ดีลีครับ
ไง
D E L
โอเค
อะไรคะ
คุยกับสาวๆแล้วกระดี้กระดาได้พ่อมาเยอะแน่นอน
P H O N E เหรอ
คะเดี๋ยว P H O N E ใช่ค่ะโฟน
กระดีกระดา แต่น้องเขา
เก้าเจ็ดสอง
ดูดูกระดีกระดาจริงนะ
ทวนทวนอีกรอบได้ไหม
ขอบคุณพี่แม็กครับพี่
หก
ธรรมดาครับพี่ชาย
เจ็ดสอง
เราจะไปช่วยเหลือผู้คนกันละอุ้ยเราเจอคนตายเยอะมากตอนนี้เดี๋ยวเรารีบไปช่วยเรา
เฮ้ย
เราสกายเร็วต้องช่วยคนเร็วมีคนตายอยู่ ให้น้องให้น้องให้น้องสกายช่วยนะน้องสตาร์คอยดู อยู่ไหนอยู่ไหน วิ่งหาเร็ว อยู่ไหนครับคนสลบอยู่ไหนเอ่ย นี่ไงนี่ไงนี่ไง นู่น
นี่ค่ะ
นู่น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 
ถามก่อน
อ๋อครับฝากชุบขยะขึ้นมาหน่อยครับ
ได้ครับ ขอบคุณพี่แม็กซ์นะครับพี่ชายขอบคุณครับสี่พันดาวครับขอบคุณมากครับ
หมายเลขอะไรครับหมายเลขอะไร
หมายเลขอะไรบอกเขาไป
เลขแปดสี่สี่นะ
เท่าไหร่เท่าไหร่บอกเขาด้วย
แปดสี่สี่แปดร้อยเออ
สวัสดีครับนี่ชื่ออะไรครับ สลา
ตีสวัสดีครับ
สสลาชื่ออะไรครับ
ครับ น้องน้องคุยกับเขาสิน้องคุยกับเขาสิ
หมอใส่หมอใส่แมสด้วยนะครับ
ได้
ผมผมเตือนด้วยความหวังดีหมอใส่แมสด้วยนะครับ
ได้ได้
แล้วสกายก็ถามหนูหน้าว่าหนูชื่ออะไร
น้องเขากลัวหรือเปล่าคะ
อ้าวพี่ก็พูดชื่อน้องอยู่ก็รู้แล้วไม่ใช่หรอ
หมอหมอ หมอสกายครับ
อ๋อคุณหมอสกายเออเจอเอ๊ะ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 อันนี้หมอลำซิ่งหรือเปล่า
ไม่ใช่หมอลำมานี่หมอเซิร์ฟ หมอเซิร์ฟครับไปไปไปพวกเราเคสมาใหม่แล้ว
เราสกาย
ไม่ต้องขอบคุณเงินกูทั้งนั้นคืนมาให้หมด
สักสองร้อยไหมครับ
ไม่ให้
โอ้ย ทำไมเดินไม่ให้ครับสุหล่อ
ขึ้นมาเร็วน้องน้องสกายขึ้นมา
ตามมาทำไม
ขึ้นมาเร็ว
ข้าอยู่ฝั่งนึงข้าอยู่ฝั่งนึง
ไว้เจอกันครับสุหล่อ
ได้ครับสลา ไอ้ที่นี่กูต้องตีเด็กนะมึง มีหมอตายต้องช่วยเขาฟรี น้องสตาร์กับสกายแบ่งเป็นคนละศพไป
อ่ะลงเลย
รีบโดดต้น แล้วช่วยคนละศพแล้วคุณหมอก็ตาย ไม่ต้องห่วงนะครับตอนนี้คุณหมอที่เชี่ยวชาญเก่งที่สุดในประเทศ familiecity กำลังทำการช่วยเหลือท่านแล้วนะครับคุณหมอ แม้ว่าท่านจะโง่เง่า เพียงใด
เลขแปดสี่สี่นะแปด
เอาไม่ต้อง
นะ
เอาไม่ไม่ต้องเก็บตังค์เขาไม่ต้องเก็บตังค์เขาไม่ต้องเก็บตังค์
ขอ med kit เขาก็ได้นี่คนละอันเลย
ขอหมอหมอ med kit มาให้คืนให้หน่อยให้น้องก็หน่อยครับโบราณ
กระเป๋าอะไรกระเป๋าอะไรฮะ
แปดสี่สี่คนนึงค่ะแล้วก็อีกคนนึง
แปดสี่สี่นะ
เก้าสองเก้าอีกคนหนึ่งเก้าสองเก้าครับ
โอเค
เจอคนสลบหน้าเรา
โอเคน้องไปช่วยดูนะ
อย่าอย่าเพิ่งลงนะ อ๋อป๊าป๊าจอดจอดนี่เนาะ โอ๊ยระวังป๊าป๊าน้องหล่น
เดี๋ยวเดี๋ยวไปอ่ะ
โอเค
เดินได้เปล่า
อุ้ยป๊าอุ้ย
ไอ้ แล้วรีบช่วยคน ยังไม่สั่งให้ลงเลย รีบช่วยคนซะด้วยนะ ยังไม่สั่งให้ลงเลย ถามคุณตำรวจก่อนว่าชุบได้เลยเปล่า
คุณตำรวจก่อนไหน
ชุบได้เลยไหม
ชุบได้เลยครับชุบ
ได้เลยค่ะ
ใครได้คน
ให้พี่ชุบได้ไหมอ่ะเพราะว่าน้องชุบไม่ได้ละ
โอเค
โอเค
ไม่ต้องห่วงนะครับหน่วยแพทย์ที่เก่งที่สุดใน familie กำลังจะทำการช่วยแล้วครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ดูดูดู
แปดร้อยนะครับเลขเลขเก้าสองเก้าครับแปดร้อย โอเคเสร็จแล้วฮะ โอนตังค์ด้วยนะฮะปาน้องตะการตะการไป
พี่เขาโอนให้มีคนหนึ่งโอนให้พี่น้องไปแปดร้อยสองทีอ่ะ
ไม่เป็นไรค่ะให้ติ๊บให้ติ๊บ
ให้ติ๊บ
นั่นไง
ติ๊บเหมือนชุบสองคนเลย
ใช่เขาเขาจะดีไง
อาตีทำไมเขาปิดเสียงเด็กร้องไห้ที่มีคนกำลังโดนห่อถุงศพอ่ะเขารำคาญเหรอ
ใช่
อาตีพูดไม่ได้อาตีค่ะพออยู่
ใช่ป๊าป๊ากำลังตั้งใจขับอยู่นะเพราะว่าฮอจะระเบิดแล้ว ไม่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 เป็นไรไม่เป็นไรป๊าป๊าขับเอง ต้องเราต้องไว้ใจคนขับนะเข้าใจไหม
เดี๋ยวน้องซ่อมให้
อืม
บันไลฮอลบันไลฮอล
โอ้เป็นหรอ เก่งเกิน
Five minutes later.
ไม่ใช่ลูกมา
น้องน้องไปนอนแล้วนะคะ น้อง
ใช่เหรอน้อง
ใช่ค่ะ
โอเค
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
จะไปนอนแล้ว
แล้วไปนอนแล้วเหมือนกันเหรอ
สกายด้วยเหรอ
มีลูกแล้วอ่ะ
อืม
เขาเรียกว่าแบบว่า
โอเคอะ bye bye
กระเป๋าเบอร์อะไร
bye bye ครับ
สกายด้วยเหรอสกายจะไปนอนด้วยเหรอคะ
อ้าวคืน
ระวัง
ด้วย
ระวังกลับไม่ทันนะ
อ๋อ
เหลืออีกสามนาทีนะรี
bye bye นะ
บ๊ายบาย
bye bye
ไอ้บายต้องกอดก่อนนะ
เหมือนเดิมนะ
กอดเป็นยังกอดเป็นไหม
เออยังไงอ่ะ
อืมเพดาว
หลังรีหลังรีก็ได้พี่แป้งหลังรีก็ได้
น้องน้องเขาหายเลยเพราะฟ้าปัจจกอดอ่ะน้องก็เขินแหละใช่ไหมฟ้า
หลังรีหมอเข้ามากันอีกไหม
ใช่ไหม
คิดว่าน่าจะนอน
อืมอืมฟ้า
เพราะว่า
น้องกลัวหนู
ใช่เหรอ ก็หนูเหรอ ไม่ใช่ไม่ได้กลัวน้องเขาทำไม่เป็นน้องไม่กลัว
กลัว
ไม่กลัว
กลัว
ไม่กลัว ไม่กลัว ไม่กลัว